ด่วนนะคะลิซ่า blackpink มาชวนด้วยตัวเองเลยค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ทางกสิกรค่ะมีการปล่อยคลิปโฆษณานะคะ ตัวล่าสุดนะคะ ซึ่งก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่น้องลิซ่า blackpink นะคะ มาเชิญชวนค่ะให้ไปทำบัตรเดบิตของกสิกรนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะก็มีทั้งหมด ห้า ลายด้วยกันนะคะ จะมีทั้งแบบกลุ่มนะคะ แล้วก็แบบเดี่ยวค่ะ ในแต่ละคนนะคะแล้วก็มีการแจ้งด้วยนะคะว่าลายนะคะที่เป็นรูปของน้องลิซ่าเนี่ยลิซ่าเป็นคนเลือกเองด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะสะดวกหรือว่ามีกำลังนะคะ ก็สามารถค่ะไปติดต่อที่ทางกสิกรได้นะคะ ก็เป็นบัตรเดบิตมีค่าใช้จ่ายรายปีนะคะ ปีละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะในการสมัครครั้งแรกนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะนอกจากที่จะมีคลิปโฆษณาออกมาแล้วนะคะแอดก็อยากจะมาเชิญชวนค่ะว่าตอนนี้นะคะถ้าไปช่วยกันดูนะคะที่ต้นทางคลิปโฆษณาของทางกสิกรที่ปล่อยบนช่อง YouTube ของเขาได้เนี่ยจะเป็นการดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีการแจ้งออกมานะคะว่าถ้ายอดวิวนะคะสูงถึง ยี่สิบ ล้านเมื่อไหร่นะแตะถึง ยี่สิบ ล้านเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีการปล่อย behind the scene ค่ะ นั่นก็คือเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะคลิปโฆษณาตัวนี้ให้เราได้ชมกันนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็อยากจะดูนะคะ ก็เลยอยากจะมาเชิญชวนค่ะทุกคนนะคะว่าให้ไปช่วยกันดูนะคะที่ตัวต้นทางด้วยนะคะ เพราะว่าแน่ก็เห็นนะว่าหลายสำนักข่าวก็เอามาทำข่าวกันนะคะ บางทีก็มัวแต่ดูจากที่อื่นนะไม่ได้ไปดูที่ต้นทางนะคะทำให้ยอดวิวเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ประมาณ สี่ล้าน สี่ล้านแปด นิดๆนะ ก็ยังไงก็ไปดูที่ต้นทางกันด้วยนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กับทางกสิกรนะคะที่ทำคลิปออกมานะคะ เอ่อ ได้สวยงามนะ แล้วก็อยากจะดูเบื้องหลังการถ่ายทำใช่ไหมก็อยากจะให้มันถึง ยี่สิบ ล้านเร็วๆนะคะ จะได้เห็น behind the scene นะคะอ่ะแอดก็เลยมาแจ้งตรงนี้ให้ทราบแล้วกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปดูที่ตัวต้นทางนะคะ ก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกได้ค่ะ แอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ ไปช่วยกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า